รียมพัฒนนทบุรี นะครับ ดาวรุ่งลูกทุ่งกระทงสาย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเช็คหลายอย่างเนาะ ซาวเสียง โชว์ ฉากทำใหม่ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ดาวรุ่งเมืองกรุงนะ คนละอันกัน
ก่อนไหม
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สองครับ
ทดสอบใหม่ก่อนไหม
ชมเอ่ยชมเจ้า โอ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องหมายเลขสี่ค่ะ
ใบบัวปะ
กระทงเลื่อนลอยเคลื่อนคล้อยลอยลับนาวา
ฮู้ใบบัวเวอร์
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์หมายเลขห้าค่ะ
ข้า ให้ตา
เดี๋ยว TikTok แบน
ก่อนครับ
ทุ่งพัชจุรี ผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งพัชจุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี ในการนำของท่านผู้อำนวยการปิติอย่างกลาง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
มาค่ะ โอเค เสียงดี ใช้แดนเซอร์เยอะเนาะเพราะเวทีมันใหญ่อะ อู้เครื่องหัวนางรำสวยมาก
พัชจุรี ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เส้นทางประวัติศาสตร์ จากอิสรภาพที่ได้มา
อิสรภาพ
โดยบรรพบุรุษ ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิต
อืม
เพื่อให้ได้ซึ่งผืนแผ่นดินและอิสรภาพ
แผ่นดินและอิสรภาพ
ดังเล่าขานใน อิฐเก่าเล่าตำนาน
อิดเก่าแล้วตอนนั้น ใบบัวหน่อยเร็ว ใบบัวอิดเก่าหน่อยลูก ชิล
โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรูวินาศสันติโอมนะโม
คือไม่ห่วงเรื่องการร้องของเขาเลยอะ
มหาตาสิโน มหาพุทโธ ราชสีโห นะโม พุทธายะ
พอเอาดอเราเล่นไฟอย่างเงี้ยแล้วสวยเนาะ
กรุง เอ๋ยกรุงศรี อยุธยา
อยุธยา โอ้ยดีจัง
ทัศ
ได้ฟังอิดเก่าในเวอร์ชันที่เป็นผู้ชาย
นาปูชนียสถาน
สีเสื้อสวยมากเลย
อิฐเก่าๆเหล่านี้ มีตำ
อยากรู้ว่าเสียงลมนะใช้เครื่องดนตรีอะไรทำ
วา
คีย์บอร์ดเหรอ
ดวิมานบนดิน
กดซาวเนาะ น่าจะกดซาว น่าจะใช้กดซาวเอา ซาวมิก
ทินรา ชัน
โหซีนนี้สวยจริง
กรุงเก่า
ซีนนี้สวยจริง
เล่าให้ฟัง
โอ้โหี
วัดเว ยงวางดังสวรรค์
เก็บผมนิดนึง
น้ำรอบมีขอบเขา
ซีนนี้สวยจริง
กำแพงกั้นป้องกันภัย
มา
ล้นเกล้าเจ้าอู่ทองครองนครสุขสดใส ชื่อเสียงพระเกรียงไกร แผ่ขยายพระบารมี ทรงทันสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรี
อืม
ความรักสามัคคีเสนาบดีเสื่อมสามลง ข้าศึกจึงฮึกหาญมารุกรานเพื่อประสงค์
แดนเซอร์ดีมาก
มิให้ไทยมั่นคงส่งใส่ศึกซ่อนกายา คุณสามชนจอมกษัตริย์เป็นศัตรูพ่อขุนรามคำแหงผู้ทรงทำยุทธหัตถีทรงขับไล่พม่าเมืองชอดมาราวีกลับถิ่นที่บ้านเกิดเมืองมารดอนสีรุงครั้งที่สองไทยแพ้ไทยพระเจ้าตากทรงได้ปฏิสังขรณ์ช่วงชิงอิสรภาพสิราชรอนนำมหานครยา
ชิวนี่คือเกือ ร้องยังไงก็ไม่เคยหลุดเลยอะเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วแบบ ไว้ใจได้อะ
มาสู่ชนนะ
ไม่หลุดสักคำเลยอะแบบเสียงอะ
ชา วไทย เออ
เนี่ยหลุดปะไม่หลุดเลยสักคำ ดนตรีดีมากเลยเนาะมันมีหนักมีเบาอ่ะ โอ้ใช้สีชมพูเหรอ ไฟใช้สีชมพูเหรอโอ้ อะไรใหม่
อดีตปัจจุบันคล้าย คลึงกันพี่น้องเอ๋ยจะเทียบนำเปรียบเปรยตามที่เคยรู้เห็นมา คนซื่อฝีมือดี มักจะมีคนอิจฉา ย้ายไปให้ไกลตา เพราะเหตุว่าชอบขัดใจ
ชุดเนื้อสวยจริง
ความรักสามัคคีเป็นสิ่งดีทุกสมัย แบ่งสรรปันน้ำใจเป็นผู้ใหญ่เอื้ออาทรอิฐเก่าที่เราเห็นดูไว้เป็นอนุสรณ์มองไปใจสะท้อน
เนี่ย ไว้ใจได้หมดทุกท่อน คือร้องได้ทุกท่อน ไม่มีท่อนไหลเลย
มันลอย
อุ้ยน้องข้างหลังดี
ถึง ปัจจุบัน กูพระยาตากสินขอลั่นสัตย์วาจาว่ากูจะกอบกู้บ้านเมืองของกูและกูจะไม่ยอมให้อ้ายอีหน้าไหนมาทำลายแผ่นดินของลูกหลานกู
พระเจ้าตากเหรอ ก็คือให้นักร้องพูดเลยแทน แล้วซิงเอา ก็ดี เพราะว่าถ้า action มันถือไมค์แล้วมันแปลก ใหญ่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  สวยสวยสวย เดี๋ยวนะ stage นั้นคือ stage ที่ ที่ของเวทีถูกไหมไม่ได้เป็น stage ของ ที่โรงเรียนเตรียมมาเนาะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ พื้นแผ่นดินไทย มีความสงบสุข ร่มเย็น พร้อมกับความเจริญรุ่งเรือง ที่ได้มาจากการแลกด้วยเลือดเนื้อชีวิต
เลือดเนื้อ
และความเสียสละของบรรพบุรุษ โดยเฉพาะ การกอบกู้อิสรภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
อิฐเก่าที่หลงเหลืออยู่ สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาวไทย ที่สืบสานต่อยอดกันมา
อืม
ตามรอยกระทงสาย ไหลประทีปพันดวง
เชื่อมเรื่องดี โอ้ชุดสีนี้สวยเนาะ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ ออกพระเจ้าตากเพราะจังหวัดตากเลยเนาะ
เมืองตากแห่งนี้มีดีเป็นภูมิพื้นบ้าน สืบทอดตำนานของชาวบ้านใช้ภูมิปัญญา ทำกระทงสายอันยิ่งใหญ่โดยใช้กะลา ปั้นได้เป็นหุ่นตีนกา
แต่งเองเลยเหรอ แต่งเองเลยเหรอ
ทูบเทียนพรรษา
หรือเป็นเพลงของเมืองตาก
ลอยเรียงเป็นสา
เพลงดีมากเลยนะเนี่ย
ย เมืองตากแดนนี้เดิมมีชาวบ้านชนเผ่า
อ
อยู่ดือยอยู่เขา
ม
มีหลายเผ่าเล่าความเป็นไป
อยู่ดอยอยู่เขา
ปากกากยอลีซออีก
ปากกากยอ
รวมไทย มูเซอเยามงคงไว้ ร่วมอยู่อาศัยลุ่มน้ำ
อ่ะก็จริงจังหวัดตากนี่คือ ที่สุดของการรวมวัฒนธรรมนะคะ
ลอยกระทงสายถวายแด่พระพุทธองค์
อืม
ศรัทธามั่นคง
ลองไม่ดีนี่ไหลเลยนะคะท่อนเมื่อกี้
เจตจำน งในใจพึ่ง
โอ้โหเสียงชิลเนี่ย
พิง ลูกขอขมา
ร้องแบบชิลๆเลยอะ
แม่คงคาแห่งสายน้ำปิงที่เคยล่วงเกินทุกสิ่ง ลูกขออโห สิกรรม
โอ้โหโห โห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 
นับต่อแต่นี้อย่ามีทุกข์เข็นวิบา
อืม
กวอนพ่อเจ้าตากขอจงปกปักคุ้มธรรม ตั้งปณิธานสืบตำนานแห่งความงดงา
สวยมาก สะอาด กริ๊กเลยอะ
มรักษาวัฒนธรรม คู่กับสายน้ำ
แชมป์ แชมป์
ลอย
จบ
กระทงสา
ปิดจ็อบเลย กูบอกเลย
ย
ถ้ามาขนาดนี้ก็ปิดจ็อบเลย ก็สมชื่อ ถ้วยพระราชทานดาวรุ่งเมืองกรุง สู่ดาวรุ่งกรูลอยกระทงสายลอยประทีปค่ะ ถ้าทำขนาดนี้ จริง ลายพระเจ้าตากลอยเลยใช่ไหมครับโอ้ สุดยอด สวยจริง
ขอเชิญชาวไทยรวมใจ
โอ้ยล่ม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 
คนไทยทั่วถิ่น ให้โลกยนต์ยิ่งไทยคือถิ่นล้านวัฒนธรรม ประเพณีไทยสืบสานต่อไปให้โลกจดจำประเพณีงดงามเลิศล้ำลอยกระทงสาย
กระทงสวยมาก
ไหล
ก็คือเมื่อกี้ <laughs> ใช้พระนางจามจามเทวีเป็นคนลอยใช่ไหมอันนี้ใช้พระเจ้าตากลอยเลยไม่มงได้ไงล่ะ ก็มงอยู่แล้วท่านลอยขนาดเนี้ย โอ้ย ลอยจริงจังเลยอ่ะชอบอ่ะ เลิศเกิน เลิศอ่ะชอบอ่ะ สะอาดหูสะอาดตาดีค่ะ เป็น เป็นงานเตรียมพัดที่สะอาดหูสะอาดตาดี แบบเกลี้ยงเกลี้ยงสะอาดสะอาด เพราะเวทีมันใหญ่ด้วยแหละมันเลยแบบดูไม่รกแล้วมันดูแบบ
ศิลปะวัฒนธรรม
ยิ่งใหญ่แบบสะอาดสะอาดตาดิ
ประเพณีที่หลากหลาย ได้รับต้นแบบมาจากบรรพบุรุษ
ดูแล้วแบบ ปล่อยใจไปเรื่อยๆดิ
สืบทอดกันมาเนิ่นนาน เมืองไทยได้รับสมญานามว่า
อือหือ
สยามเมืองยิ้ม เอกลักษณ์คือความรักความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
กรองคอน้องสวยมากเลยเนาะ
ไม่แบ่งแยกพวกพ้อง มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
เหมือนนางนพมาศเลยอะ
ทุกคนนั้น ตัวก็ไทย ใจก็ไทย
ตัวก็ไทยใจก็ไทย เนี่ยเชื่อมเรื่องต้องเชื่อมแบบนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งไปตึ้งตึ้งไป ตื้อตื้อตื้อโอ้โหแล้วเตรียมพัดกับเพลงเร็วเนาะ เก่งจริง
ตัวก็ไทย ใจก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชี
ๆรู้สามัคค
คดีโชคดีที่เป็นคน
คนไทย
ไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ทำดีๆชิวทำดีๆพี่ก็เธอมันเขิน
เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้
จ้ะ
ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป
ทำดีมากนะคะ
เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย
แล้วเป็นคนที่ร้องเพลง แล้วเสียงไม่หลุดเลยสักคำหนึ่งเลยเนาะ
ร่วมแรง ขยันมันทำหาเช้ากินค่ำร่วมจิตร่วมใจ เมืองทองของเราชุ่มช่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมายอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้เมื่อเกิดกี่ทีก็ขอ เป็นคนไทย
ถ้าเกิดอีทีก็ขอเป็นคนไทย ตึ้ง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 ไป หูชุดสวยมาก มาแล้วใบบัว
เพณีภาคเหนือมีมากหลา
อันนี้คือเป็น
ย
ชุดพม่าเหรอลูก
อุ้มพระดำน้ำตามคันลองรวมทั้งร้องรำเล่นเย็นใจ มีทั้งเวียนเทียนกลางน้ำ
อือหือเสียงสูงไปปะ
พระเล่นเพลงเพลิดเพลินไป ชาวเมืองเหนือรับไว้
อ้าวน้องดัดฟันอยู่นะตอนตอนนี้น้องดัดฟันนะ
ตระการตา
อ๋อใบบัวตัดดัดฟัน อู้ชุดใต้สวย ชุดใต้สวยเนาะ
เมืองนคร ศรีมีเหล้าขาว
แต่เสียงชิวนี่คือกินขาดเลยอะพอเวลาร้องกับผู้หญิงแล้วเสียงชิวอะ
ตามตำนานต้องมี
เสียงผู้หญิงเวลาสูงแล้วหลงกัน
กวนข้าวยา
ใบบัวยังหลงเลยนะเมื่อกี้แต่ว่าชิวไม่หลง เนี่ยเวลาผู้หญิงร้องเสียงสูงแล้วมันสู้ดนตรีไม่ได้
เป็นเรื่องเล่าทำให
แต่ว่าเสียงชิวอะสู้งแล้วสู้ดนตรีได้หมดเลย
ชีวิตเลิศหรู ปากใต้รับรู้สุข สรา
ดนตรีสูงมากจริง แต่ว่าดนแต่ว่า ผู้หญิงสู้เสียงไม่ได้เลยเพราะว่า เสียงผู้หญิงเขาสูงแล้วบางอ่ะ อุ๊ย อ้นเหรอ หล่อมากหล่อขึ้นมากเลยเนาะ อ้นอะ
บุญเขาสากรอท่าบุญ
แชมป์เก่าปะ อันนี้แชมป์เก่าถูกปะ เพราะว่าปีที่แล้วเหมือนเขาได้แชมป์ที่นี่ไป
รวมรับบุญ
แชมป์เก่าแชมป์เก่า จำได้จำได้เหมือนน้องได้น้องได้แชมป์กระทงสายไป ตึ๊ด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  เป็นที่ใหม่ด้วยไหมครับ หนูว่า
ประเพณีรับบัว
ใช่เพราะว่าไมค์มิกไม่ทันเปลี่ยนไมค์ ไมค์มีหลายคนไง
ชนภาคกลาง
คนจูนมิกก็มีจูนไม่ทัน
ต้องผ่านพ้นทุกโศกวิโยคภัยรวมทั้งเผาเทียนเล่นไฟบูชาแม่น้ำและได้นำวิ่งควายเมืองชนมาขานขายตักบาตรเทโวโรหณะจัดกันไปออกพรรษา
แต่เสียงชิวเนี่ยโอ้โหโดดออกมาทุกจากทุกคนเลยอะ นี่ก็แชมป์นี่ก็แชมป์นะเนี่ยเอาพูดตรงๆแต่เสียงชิวอะ โดดขึ้นมาเลยอะ อ้นหล่อขึ้นมากเลยเนาะพอเวลาโตแล้วอะ สีคู่สีชุดสวยหมดเลยนะเนาะ พอเวลาเป็นแดงทองโอ้และแดงนี้มาอีกหนึ่งอะ ทำคู่สีได้สวยหมดทุกสีเลยอะ ทองน้ำเงินแดงจบ สามสีพออย่าไม่อย่าเยอะกว่านี้ใช่ไหม สีชุดสีอะไรสวยหมดทุกอย่างเลย เราแดนเซอร์นี่คือลง basic กันมาหมดแล้วเนาะ คือแบบ เต้นกันขาดหมด โอ้โห อ้น ชอบชอบครับชอบกว่าดาวรุ่งเมืองกรุงอีก แล้วเสียงชิวอ่ะ คือ ไม่เป็นเด็กที่ร้องเพลงเราไม่น่าห่วงเลย ดี ที่เป็นคน
ไทย ชัยโย
สวัสดีครับ สวัสดีน้องตูนครับ ใครเอ่ยตูนไหนเอ่ย ขอดูหน่อย ตูนไหน ดนตรีดีมากเลย สวัสดีครับทุกคน สิ่งที่ชอบที่สุดของเตรียมพัฒน์นะคะ ชอบ ชอบชิว เพราะว่าชิวร้องได้ นักร้องคือแบบ แม่ทัพพ่อทัพของแท้เลยอะ คือถามว่าสิ่งที่เด่นที่สุดอะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
สิ่งที่เด่นที่สุดของของเตรียมพัฒน์ณวันเนี้ยเนาะ
ความร่มเย็นความสบาย ขึ้นต่อไทยทั้งผอง
ศักยภาพของเด็กอะ
เพราะเรา
เราเราไม่ห่วงแล้ว เพราะว่าเขาเป็นแชมป์เก่ามา
มีพ่อองค์เดียวกัน
แต่ว่า
พวกเราเป็นคน
พอเวลาได้เห็นชิวในเวอร์ชันเนี้ย
สมานสมัครสามัคคี
ชิวคือ
ผูกสัมพันธ์ไมตรี ฉันเพื่อนพ้องน้องพี่
ไม่เคยทำให้
ไม่ว่าจะเกิด
ให้ต้องผิดหวังเลยสักครั้งในแง่ของในเรื่องของการร้องอะไรเงี้ย
ขอเป็นคนไทย
ซึ่ง ก็ขอบคุณจริงๆที่แบบไม่ได้เอาโชว์เก่ามาให้คนดูดูอะไรเงี้ย เพราะว่านี่ก็คือถ้วยพระราชทานอันใหม่เนาะ ซึ่ง ตากล้องแบบใช้กล้องไม่ดีเลยเนาะ มันไม่ มันไม่ชัดเลยอะ อืม ต้องยอมรับเลยว่าชิลคือเด่นมากแล้ว
พัชจุรี
ไม่มีคำไหนที่ชิลร้องแล้วไม่ชัดอะ แล้วไม่มีคำไหนที่ร้องไม่เพราะหรือว่าไม่ว่าไหลเลยอะไรเงี้ย นักร้องคืออันดับหนึ่งสำหรับเรานะณวันนี้นะ คือเรื่องการร้อง แล้วก็ให้เรื่องดนตรีอันดับสอง ดนตรีคือดีมาก เชื่อมเรื่องดีมาก มีหนักมีเบา มีเล่าเรื่อง ไม่เหมือนเด็กมัธยมเล่น เหมือน แบบ วงดนตรีเล่นเลยอะไรเงี้ย ไม่เหมือนการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง โชว์สำหรับเราสำหรับเราเรารู้สึกว่า ก็ไม่ต้องเล่าที่มันยาก เพราะว่าเมือง ตากก็ต้องพระเจ้าตากสิน ลอยกระทงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็ เล่าความเป็นพระเจ้าตากสิน ในพื้นที่ของคนเมืองตาก ทำไมคนตากจะไม่รัก ทำไมคนตากจะไม่ให้ถ้วย ก็ต้องพูดกันตรงๆ เรารู้สึกว่าตรงกับคอนเซปต์และสิ่งที่เขาอยากได้ รวมไปถึง แบบ การลอยกระทงเองก็ตามที่แบบมีซีนลอยกระทงที่สวย ทำกระทงออกมาสวยกว่าโรงเรียนอื่นๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราเราเรามองเห็นหมดเลยนะ หรือว่า เด็กๆที่เป็นแดนเซอร์ทุกๆคนที่แบบมี inner ในการ keep inner ในการเต้นน่ะ เพลงเศร้าก็ร้องไห้ เสียกรุงก็ น่าเศร้า เพลงมีความสุขก็ยิ้มอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชมแดนเซอร์ แดนเซอร์ลง basic กันมาดีมาก เต้นกันไม่เหนื่อยเลย นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากชื่นชม ท้ายที่สุดเลยคือ เออ คู่สีอ่ะมันไม่หลุดเลยนะ ถ้าดูกันดีๆ ตั้งแต่โชว์แรกจนสุดท้ายอ่ะ จนมาสุดท้ายเห็นปะเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วอะ นี่ก็เป็นขาวแดงทองน้ำเงิน ซึ่งถ้าดูกันดีๆมันก็คือสีชาติ สีธงชาติไทยที่ไปตรงกับ แอล อี ดี ด้านหลัง นะคะ รวมไปถึงสีส้มอิฐของชุดทิว ชิวนี่เราก็ชอบมากนะคะ และชุดผู้หญิงทำออกมาก็สวยมากอะไรเงี้ย แล้วเวลาชิวร้องเพลง ต่อให้เป็นใบบัวก็ตาม เป็นอ้นก็ตาม แต่เสียงชิวนี่ก็คือแบบไม่จมไม่หายไม่ตายละตินเลย น่าส่งไปสุดๆนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะแชมป์แหละ ถ้าทำผลงานได้ขนาดนี้ นะคะ ชิวสมชื่อจริงๆ เออ นะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็รอดูส่งกำลังใจในเวทีต่อๆไป ขอบคุณครับ